ทำไมหน้าหนาวกระดูกถึงปวดง่าย และเราจะป้องกันยังไงดี ช่วงนี้ใครเริ่มปวดข้อปวดเข่าตอนเช้า ยกมือขึ้น เพราะหน้าหนาวแบบนี้กระดูกเราอ่อนแอลง โดยที่คุณไม่รู้ตัว หลายคนไม่รู้อากาศเย็นทำให้เส้นเลือดหดตัว เลือดไปเลี้ยงข้อและกระดูกน้อยลง พอเลือดไปไม่พอข้อเข่าเลยตึง ปวดแล้วก็ขยับยากขึ้นครับ วันนี้ผมมี 4 วิธีง่าย ๆ ที่จะช่วยให้กระดูกของคุณแข็งแรงในหน้าหนาวนี้ ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ คุณจำไว้เลย ข้อที่ 1 อบอุ่นร่างกายให้เพียงพอ อากาศเย็นทำให้ข้อและกล้ามเนื้อตึง ต้องสวมเสื้อแขนขายาว โดยเฉพาะผู้สูงอายุอย่าปล่อยให้ขาเข่าเย็นนานนะครับ 2. ขยับเบาๆทุกเช้า ยืดหยุ่นกล้ามเนื้อวันละ 10-15 นาที ช่วยให้เลือดไหลเวียนเข้าสู่ข้อได้ดีขึ้น ลดอาการข้อยืด 3. ดื่มน้ำอุ่นและกินอาหารที่มีคอลลาเจนธรรมชาติ เช่นปลาทะเล งาดำ ถั่วเหลือง และขมิ้นชัน ช่วยให้กระดูกอ่อนและข้อต่อแข็งแรงขึ้น 4. อย่าปล่อยให้น้ำหนักเกิน น้ำหนักตัวที่มากในช่วงหน้าหนาว จะยิ่งเพิ่มแรงกดต่อข้อเข่าทำให้เสื่อมเร็วครับ ถ้าคุณดูแล 4 ข้อนี้ไว้ได้ กระดูกและข้อเข่าของคุณจะอุ่นสบายตลอดหน้าหนาว และถ้าใครอยากฟื้นฟูข้อเข่าให้ลึกกว่านั้น ติดตามหมอพี่บอยไว้นะครับ เพราะผมมีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพกระดูกดีๆ มาแชร์ให้ทุกวันครับ สุขภาพกระดูกดีเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้